วิก่อนเพิ่งไปร้านอาหารปูเป็นมา คือไม่ได้ไปนานมากมาอีกทีคือปรับปรุงร้านใหม่ละ จำได้แค่ว่ามีไอ้ที่เป็นหลังคาชั้นเดียวตรงนั้นแหละ แต่ไอ้ที่เป็นร้านขนมกับสองชั้นน่าจะเพิ่งขึ้นมาใหม่ อ่ะ เข้ามาดูข้างในคาเฟ่กัน ก็จะมีบรรดาขนมคุกกี้นะคะ ของที่ระทึกทั้งหลาย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย รวมทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ไอติมด้วยค่ะ เดี๋ยวจะกวาดกล้องไปให้ดูรอบๆเลย ใครมาแล้วถูกใจเมนูไหน คอมเมนต์เล่ากันได้นะ ไปละกดไลค์ให้ด้วยค่ะ บาย